สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ร่างกายของฉัน 我的身体 โซ แปลว่า มือ ติง แปลว่า เล็บ เสอ แปลว่า ลิ้น โถฝ่า แปลว่า ผม เจียว แปลว่า ขาหรือเท้า เอี่ยนจิง แปลว่า ดวงตา เอียน แปลว่า ตา ปีจื่อ แปลว่า จมูก ซิน แปลว่า ใจ โสปี้ แปลว่า แขน หยาชื่อ แปลว่า ฟัน เอ๋อตัว แปลว่า หู โถ แปลว่า ศีรษะ เลียน แปลว่า ใบหน้า โสจี แปลว่า นิ้วมือ เหมย แปลว่า คิ้ว เสี่ยปา แปลว่า คาง จุย แปลว่า ปาก ซีก้าย แปลว่า เข่า
เจียนปัง แปลว่า ไหล่
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน